ฝนตก มากับสายฝนจริงๆ อะไรนั่น ฮะ
อะ
แก้วอะไรนั่น
แก้วนมสด
ฮะ
นมสด
นมสด
เออ
โอ้ยเนาะกินนมสด
นมสดชาไทย
พันธุ์ไทย
เออ พันธุ์ไทย
โอ
กระเติงกระเติงกระเติงตึง
้ ไหนขอดูหน้าหน่อยกินนมสด โอ
ห้น้าตาอาจจะคือโจร แต่ผมอยู่ในโหมด โหมดยังวะมันว่าโหมดอ่อนโยนมันก็จะคือเขาเนาะ
อืม
อ่า ผมอยู่ในโหมดบ้านในโกนด้วยพี่น้อง มันก็เลยคือโจรนี่ เหี้ยมาปิกปิกมึงกลับมาสิมึงกลับมา
ขับตามเข้าไปวะ
ไอ้สัตว์
ขับตามเข้าไปวะ
เดี๋ยวเจอกู หนักไม่ใช่หรอก รถเปล่ารอดู เอาให้แบบ จอดข้างทางเลยเดี๋ยว ไอ้พวกเนี้ยขับรถไม่รู้เรื่อง มึงดูไม่เอาวิ่งซ้ายแล้วดูดูหันไปเอาจะให้วิ่งซ้ายอีกบ่
เออจะให้ลงไปวิ่งรอบ
จะให้กูวิ่งลงซ้ายอีกบ่หายมึงรีบมึงทำไมไม่ขี่เครื่องบินมึงมาขี่ทำไมรถกระบะ จับมาเอามดแดงกัดไข่แม่งเลยพวกนี้ไม่ต่อยหรอก
ว้านู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วรถผัก
แม่ ของแท้
บ๊ายบาย